มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ในป่า ต้นไม้ต้นนี้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ในความแข็งแรงและสูงใหญ่ และในป่านี้ก็มีต้นไม้ต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ต้นไม้ใหญ่ได้บอกกับต้นไม้เล็กว่า ฉันมีความแข็งแรงและดูยิ่งใหญ่มากๆ ไม่มีใครสามารถเอาชนะฉันได้ เมื่อต้นไม้เล็กที่อยู่ใกล้ๆกัน ได้ยินเช่นนี้ ก็ตอบกลับไปว่า เพื่อนรัก ความเย่อหยิ่งมากเกินไปเป็นอันตราย แม้ผู้แข็งแกร่งจะล้มลงได้ ในวันหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่เพิกเฉยต่อคำพูดของต้นไม้เล็กและต้นไม้ใหญ่ยังชื่นชมตัวเอง ลมแรงพัดมา ต้นไม้ใหญ่ยังยืนหยัดอย่างมั่นคง แม้ฝนจะตกลงมา ไม้สักก็ยังยืนหยัด โดยกางใบออกได้ ในช่วงเวลานี้ ต้นไม้เล็กก้มต่ำ และต้นไม้ใหญ่เลยล้อเลียนต้นไม้เล็ก และในวันหนึ่งเกิดพายุในป่า ต้นไม้เล็กก้มต่ำตามปกติ แต่ต้นไม้ใหญ่ไม่ต้องการโน้มตัวลงมา พายุยังคงแรงขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ใหญ่ไม่ไหวแล้ว เขาสัมผัสได้ถึงความแรงของลมและฝน เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยืนให้ตัวตรงเหมือนเดิม แต่สุดท้ายเขาก็ล้มลงซะแล้ว และนั่นคือจุดสิ้นสุดของต้นไม้ที่หยิ่งผยอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโอนผ่อนไปตามสถานการณ์ย่อมจะรอด